โอ้โห เป็นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อ่ะ จับเวลาไว้นะ เดี๋ยวฉันจะทำให้มันหายไปอีกชั้นหนึ่ง เมื่อก่อนฉันไม่เคยเป็นเลยนะคะ ลีนสุดตอนนี้ก็ต้องไม่ได้ละ จับเวลาความอ้วนของฉัน ต้องลดให้มัน firm ไม่ได้ลดความอ้วนแต่ลดให้มัน firm ทำให้มัน firm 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 ไอไรไอไรจะมุกเนี่ยมันเป็นชั้นส่วนเกินแล้วเนี่ยเริ่มเป็นส่วนเกินพอ เมื่อกี้โชว์3ชั้นไปแล้วเนาะ ตั้ง challenge ให้ตัวเองละ ไม่เกินสิ้นปีต้อง lean ละ แล้วก็ ไม่ได้ลดความอ้วนแต่คือไม่อยากเพะปกติ lean มากเลยนะไม่เคยเพะเลย วันนี้เพะมากเลย แล้วก็มาเสียดายของเนี่ย มาเช็คหน้าตัวเองบ่อยๆตรงนี้ช้ำเจ็บมาก แล้วนี่ที่ลูบๆไปยังมีรอยเข็มอยู่เลยเนี่ย หน้าลายมากนะสดเป็นรอยเข็มมาเนี่ย ข้างเนี้ยรู้สึกเหมือนมันยังห้อยมากกว่าข้างนี้เนาะเนี่ย แก้มข้างนี้มันดูห้อยๆกว่า รอยช้ำตรงนี้ก็ มันเป็นรอยอะไรเนี่ยมันจะหายไหม ยังมีอยู่ไหมเนี่ยดูดิเหนียงมันออกมา เห็นไหม ต้องลงแฟตหรือเปล่า ตาดำมาก เดี๋ยวขอแต่งอาบน้ำแล้วแต่งหน้าแต่งตัวก่อนนะคะ แล้วเอาไปหาอะไรกินแล้วก็ส่งผ้าซักเดี๋ยวลงไปหาแม่วันพุธทีเดียวเลยไปไหว้แม่ จามแล้วจมูกตัน อากาศร้อนมากเธอฉันเปิดน้องปันปุ๊บ ไอร้อนออกจากน้องปันหรือออกจากแดดข้างบนวะ นี่เตรียมตัวจะไปคาเฟ่ ไปหานั่งกินข้าว เสพคาเฟอีนนิดๆเฮ้ยแต่ร้อนมากร้อนจนกลัวหน้าหมดเลย ขออนุญาตเคลียร์อากาศในภายในของน้องปันก่อน น้องปันอากาศแรงมาก เดี๋ยว อากาศแรงมากจริง โอเคเท่านี้แหละไปส่งผ้าด้วย จวบจวบ เย็นดีห้องแอร์ ไม่ได้เป็นแบบคาเฟ่ในป่าแบบวิวอะไรมากแต่ว่า มีอาหารมีกาแฟแล้วยังไม่เคยนั่ง ตกแต่งในร้านถ้าไม่มองแล้วก็แบบ ก็สวยนิดนึงก็สวยๆอยู่ เดี๋ยวรอข้าวกับน้ำมาถ้าจะไปเดิน ตลาดไปซื้อของมาทำอาหารกินเองแล้วก็ พวงมาลัย ไม่ได้ไหว้พระนานละ ไม่ได้ลงมาเลยอะ ต้องหาไหว้พระซะหน่อย ทางศีลทานธรรมนานละ เดี๋ยวรอข้าวอีกทีนะจ๊ะ แล้วกลับดีกว่าดูของหวานของเขา บายบาย ไปทำอย่างอื่นต่อดีกว่า กินซะปากลบหมดเลยอะ <laughs> ปากแดงๆของฉัน ไปละ ตลาดไม่มีของเลยเขาคงไปถนนคนเดินกันหมดเมื่อกี้เราขับผ่านมาแต่เราไม่อยากเดินไงกลัวเจอคนเยอะแยะ อุตส่าห์มาตลาดได้พวงมาลัยไหว้พระสองพวง เย็น ดูท้องป่องแล้วเมื่อกี้ยังแบนๆดีๆอยู่เลยกลับบ้านละ ไม่มีอะไรก็ไม่ต้องทำกินก็ได้ ต้มไข่เอามีไข่ต้ม <sighs> ร้อนแดดมาก หน้าร้อนระอุมากเลย โอเค ขับรถกันนะคะ เพราะว่า เนี่ยดูดิจอดแป๊บเดียวเองอะ เบาะเป็นหนังไง ร้อนตูดมากจ้ะ สงสารตัวเองและพวงมาลัยมากจ้ะ อันนี้แหละ ตื่นตอนไหนไม่รู้แต่ว่าเอ้ยหลับไปตอนไหนไม่รู้แต่ว่าตื่นมาเมื่อกี้ไปกินอาหารเย็นมาแล้วเป็นฝรั่ง หนึ่งลูก ไม่ได้ถือลงไปถ่าย กินเสร็จแล้วก็ขึ้นมาเลย กินน้ำแต่อาบน้ำก็นอน ฝนตก อากาศเย็นๆอ้าวๆแปลกๆ นั่นแหละ หมดแล้ววันนี้พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะจ๊ะ ไปเก็บห้องเพื่อจะทำกรีนออฟฟิศ พรุ่งนี้จะยกให้กับกรีนออฟฟิศเลยโดยตรงเฉพาะเลย วันนี้ตื่นเช้าแล้วไหมไม่รู้แต่ดูดิ ไอขึ้นกระจกเลยจ้าสงสัยจะเย็นจัด วันนี้แต่งตัวมาเกงวอร์มเห็นไหม แต่เสื้อมาตดเหมือนเมื่อวานเหมือนเดิม เพราะว่ารู้สึกว่ามันสบาย แต่ว่ากางเกงแบบพร้อมปีนพร้อมยกมาก มาเพื่อเป็นแม่บ้านจะ เตรียม เก็บกินออฟฟิศจ้ะ แล้วขอถ่ายรูป before ก่อนนะคะ ดูลือแล้วนะฮะ เริ่มลือแล้วฮะ ยังไม่ได้เก็บเข้าตู้นะฮะ เดี๋ยวเพิ่มพลังก่อนจ้ะ ร้อนเต็มหน้ามาก ไอร้อนออกเนี่ยทำไมมันต้องโดนช่วงนี้ตลอดเลย ร้อนมาก วันนี้ถึงไม่ได้จัดตารางสอนแต่ได้กินออฟฟิศค่ะ เสร็จหนึ่งงานเป็นไปตามเป้า พรุ่งนี้ก็ค่อยทำเอกสาร ค่อยทำ อะไรอย่างอื่น ค่อยติดต่อโปรแกรมอะไรก็ว่าไปโรงเรียน วันนี้โอเคมาก หุ้ยเราชอบเสื้อตัวนี้มากเลยเราซื้อมา4ตัวเราแบ่งให้พี่สาว2ถ้าพี่สาวไม่ชอบเดี๋ยวค่อยไปรอรับมรดก <laughs> ซื้อให้เขาเองจะไปรอขอเขาอีก เฮ้ยแต่ร้อนมาก ร้อนร้อนแบบร้อนจริงๆ ร้อนมาก ร้อนออกตามาก ได้ป่วยเดี๋ยวหาอะไรตอนเย็น อันนี้ 5 โมงเย็นกินอะไรเสร็จจะได้ขึ้นบ้าน ช่วงนี้เราชอบพักผ่อนไว นอนเยอะตอนเช้ามายังรู้สึกเพลียอยู่เลย เป็นโรคอะไรสักอย่างแน่ๆ โอ <laughs> เค นอนเรียบร้อยค่ะ ดูดิเราเห็นอะแต่หมอบอกมันนิดเดียวเกินไปฉีดไม่ได้ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็มีนะ แต่หมอไม่ฉีดให้ ต้องไปซื้อเพิ่มอะเสียดายตังค์นะ หน้ายาวขึ้นไหม <laughs>
นอนแล้ว คนเราเมื่อไม่ได้อยู่ในสถานะเดียวกันอยู่คนละจุด ก็จะไม่เข้าใจหรอก คนรอกับคนให้รอมันต่างกันเยอะ